สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกครั้งครับวันนี้พบกับเซียนเฒ่าครับวันนี้ ผู้จัดการหญิงนะครับขอพบกับเซียนเฒ่านะครับชมกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ ผู้จัดการหญิงมาหลายครั้งแล้วนะครับ กระดานที่หนึ่งเป็นอย่างไรวันนี้ขอท้าพิสูจน์กับเซียนเฒ่า โดยตรงนะครับ กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ ผู้จัดการหญิงสามารถรับมือกับเซียนเฒ่าได้ไหมนะครับเซียนเฒ่าเป็นระดับปรมาจารย์ของหมากฮอสขั้นเทพหมากฮอสออนไลน์ นะครับ FC หลายท่านมา ท้าประลองแล้วก็โดนปราบไปหลายต่อหลายคนนะครับ แต่ว่าผู้ที่สามารถเอาชนะเซียนเฒ่าได้ก็มีนะครับ วันนี้ผู้จัดการหญิงจึงขอประลอง3กระดานครับ สู้กัน3กระดานใช้เวลาประมาณ9นาทีเศษ โอ้จะเป็นยังไงคราวนี้นะครับโอ้โหนะครับโดนเซียนเฒ่าเล่นงานในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ เซียนเฒ่าจะจัดการยังไง เดินเนิบเนิบช้าๆหน้านะครับแรกโยนจีแล้วจิน3เตรียมก็ฮอตอีกนะครับ กิน3เลยนะครับ แล้วก็จะ ได้เข้าฮอตอีกนะครับก็ถือว่า ผู้จัดการหญิงก็คงจะลำบากในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ ลองดูนะครับจะจบยังไง โอ้โห นะครับจบแล้วนะครับ ลองคิดดูนะครับให้เวลาถ้าจะยอมแพ้ง่ายเกินไปก็เดี๋ยวกระดานต่อไปก็จะ พ่ายแพ้อีกนะครับ นะครับ โอ้โหก็เพื่อค่าฮอตเฉยๆนะครับก็จบเกมนะครับกระดานที่หนึ่ง นะครับเซียนเฒ่าขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2เลยนะครับโอ้โหกระดานที่1เสียท่าอย่างแรงนะครับสำหรับผู้จัดการหญิงนะครับ โดนเซียนเฒ่าจัดการเรียบเลยนะครับ กระดานที่2จะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องตั้งให้มั่นตั้งใจให้คิดให้ดีก่อนที่จะเดินนะครับ เล่นกับเซียนเฒ่าแบบหลวมๆไม่ได้นะครับ เพราะเซียนเฒ่าเป็นเจ้ายุทธภพของหมากฮอสขั้นเทพ หลายๆท่านที่เคยผ่าน เคยประลองกับเซียนเฒ่าก็คงจะรู้รสชาติของ การ ถูกปราบเป็นยังไงนะครับ โอ้กระดานนี้ผู้จัดการหญิงมีโอกาสนะครับนี่นะครับ เข้าทางแล้วเซียนเฒ่าเดินเข้ามาอย่างนี้ โยนให้กิน โยนให้กินครับ เซียนเฒ่ากินมากินสองคืน ถ้าเซียนเฒ่า เผลอเดินเข้ามา เดินเข้ามาแล้วครับอย่างนี้นะครับโดนแล้วครับเซียนเฒ่า โดนแล้วครับถูกผู้จัดการหญิงโยนให้กิน ตอนนี้ทิ้งร่มเลยนะครับ ก็จะเข้าฮอต อย่างสบายนะครับผู้จัดการหญิง ส่วนเซียนเฒ่า กระดานนี้ยากนะฮะทำได้จะยากนะครับ จะผ่านเส้นกลางนี้ ไม่ได้นะครับแทบจะไม่ได้ถ้าผู้จัดการหญิงไม่พลาด ขอบคุณทุกท่านที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับ กระดานนี้เป็นกระดานที่2กระดานที่1นั้นเซียนเฒ่า ชนะไปแล้วนะครับ ผู้จัดการหญิงโดนเซียนเฒ่าเล่นงานในกระดานที่1ไปแล้ว แต่มากระดานที่2นี้ผู้จัดการหญิงก็กำลังจะ ตีคืน นะครับถ้าเดินอย่างระมัดระวัง ไม่ รีบกินเกินไปก็ มีโอกาสชนะ 100% แล้วนะครับ แต่ถ้าด่วนกินก็ คงได้แค่เสมอ ครับ ยังไม่ด่วนกินอะไรทั้งสิ้น สกัดแล้วครับคราวนี้นี่นะครับเอาให้เซียนเฒ่าลำบากเลยละ กินฟรี นะครับ กินฟรีอีกนะเดี๋ยวสักครู่คงกินฟรีอีกนะครับ ครับมาตัวไหนก็ สบายนะครับ สำหรับกระดานที่2นี้ ผู้จัดการหญิง ก็จะ กำชัยชนะ 100% แล้วครับกินฟรีตัวนี้นะครับ ชมต่อไปครับจะจบอย่างไรสำหรับเซียนเฒ่านะครับ เซียนเฒ่าเจ้ายุทธจักรหมากฮอตนะครับ พลาดท่าได้เหมือนกัน กินฟรี นะครับ จบกระดานผู้จัดการหญิงตามตีเสมอ 1-1 ครับ เหลวไหลข้าจะแพ้เด็กน้อยอย่างเจ้าได้ยังไง ครับกระดานที่3ครับเซียนเฒ่าก็มีการพูดยั่วยุด้วยนะครับ แพ้ก็ต้องแพ้ละครับ มาชมกระดานที่3กระดานสุดท้ายนะครับ ผู้จัดการหญิงจะปราบเซียนเฒ่าได้หรือไม่หรือแค่เสมอ นะครับมา ชมให้จบแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ แวะเข้ามาชม เกมหมากฮอสขั้นเทพหมากฮอสออนไลน์ หมากฮอส เล่นเพื่อสนุกนะครับเล่นเพื่อประลองฝีมือ เล่นเพื่อ เป็นการใช้สมองนะครับฝึกใช้สมอง ท่านบอกว่าเล่นหมากฮอสนั้นทำให้สมองดี เป็นนักวางแผนนะครับ เอาละครับคราวนี้ผู้จัดการหญิง เล่นได้ดีมากขึ้นนะครับหลังจากกระดานที่1โดนถล่มไป เละเทะนะครับ กระดานที่2ตามตีตื้นคืนมาได้เสมอ นะครับ ด่านที่3นี้ก็กำลังไปได้ดีครับ เดินขึ้นไปครับ เดินขึ้นไปแล้วนะครับ ให้หมากฮอสขั้นเทพเลือก ที่เขาเอาแทรกมาอย่างนี้พลาดแล้วนะครับ เซียนเฒ่าพลาดแล้วผู้จัดการหญิงก็จะได้เข้าฮอสอย่างมีอนาคต แต่เซียนเฒ่าเข้าฮอส อนาคตดับ เป็นยังไงชมครับ นะครับ นี่ครับ ผู้จัดการหญิงเข้าฮอส เซียนเฒ่าก็คงจะเข้าเช่นเดียวกัน น่าเข้าไปแล้วนะครับไม่มีอนาคตนะครับโดน ฆ่าฮอส อย่างง่ายดาย หลังจากฆ่าฮอสแล้วบริวารที่เหลืออยู่มีมากกว่าหญิงแต่ จะโดนหักแข้งหักขาไปหมดนะครับนั่นนี่ครับ ที่เหลืออยู่โดนไล่เข้ามุม ไล่เข้ามุมแล้วนะครับ ส่วนอีก3ตัวที่ลอยอยู่3ตัวที่ลอยอยู่นะฮะ เดี๋ยวก็โดนจัดการ ขอบคุณทุกท่านที่ชมมาถึงตอนนี้ครับ มาให้กำลังใจมหาเก้ามาให้กำลังใจผู้เล่นด้วยวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้จัดการหญิงนะครับมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่เคยปะทะกับหมากฮอสขั้นเทพระดับเซียนเฒ่านะครับแต่คราวนี้ ขอประลองกับเซียนเฒ่า ในโอกาสนะครับกินฟรี2ตัวที่ลอยอยู่ ก็คงไปไหนไม่ได้ โดนหมากฮอส บังคับหมดนะครับ ไล่เข้ามุม ไล่เข้ามุมครับ ไม่มีที่ไป ออกอีกตัวออกมุมมาก็ไล่ให้เข้ามุมอีก เข้ามุมไหมครับ ไม่เข้าให้กินนะครับก็ยิ่งหมดยิ่งจบเร็วนะครับนี่ หลอกให้เซียนเฒ่าขยับ ออกมานี่นะครับพอนี้ก็ไล่ ราชินีครับ ครับจบเกม ผู้จัดการหญิง ชิงเข้าป้าย 2-1 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ